เชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินคำว่านางงามมาบ้าง แต่หลายคนมักเข้าใจว่านางงามมีเวทีเดียว ถ้าในประเทศก็เป็นนางสาวไทย ถ้าต่างประเทศก็เป็นนางงามจักรวาล แต่ความจริงแล้ว เวทีนางงามมีมากมาย วันนี้ Miracle ที วี จะพาไปรู้จักกับเวทีนางงามระดับโลก หก เวทีด้วยกัน ซึ่งทั้ง หก เวทีมีความแตกต่างที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยจะเรียงจากความนิยมหรือความโด่งดังของแต่ละเวที ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย หนึ่ง Miss Universe นางงามจักรวาล โดยประเทศสหรัฐอเมริกา การประกวดนางงามจักรวาล หรือ Miss Universe เป็นการประกวดความงามประจำปี เริ่มจัดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง โดย Pacific Mills บริษัทเสื้อผ้าจากแคลิฟอร์เนีย และหลังจากนั้นได้บริหารงานโดย Kayser Roth และตามด้วย Gap and Western Industry จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดนัลด์ ทรัมป์ได้ซื้อกิจการและบริหารงานโดยองค์การนางงามจักรวาล หรือ Miss Universe Organization ในเดือนกันยายน ปี สองพันสิบห้า โดนัลด์ ทรัมป์ได้ขายกิจการองค์การนางงามจักรวาลให้ ไอ เอ็ม จี ซึ่งเป็นองค์การปัจจุบันที่เป็นเจ้าของและดำเนินการประกวดนางงามจักรวาล สำนักงานใหญ่อยู่ที่นิวยอร์ก ประธานกองประกวดคนปัจจุบันคือ พอลล่า ชูการ์ด Miss Universe มีแนวคิด Confidently Beautiful คือสวยอย่างมั่นใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะหน้าตาแบบไหน สีผิวใด เชื้อชาติอะไร คุณก็สามารถเป็น Miss Universe ได้ Miss Universe ถือเป็นเวทีนางงามที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยการจัดประกวดที่มีความสนุกสนาน โปรดักชั่นอลังการ มุมกล้องถ่ายทอดสดที่สวยงาม และนางงามที่ได้รับตำแหน่งมีประสิทธิภาพ องค์การ Miss Universe ได้ขายลิขสิทธิ์ทางโทรทัศน์ให้กับการประกวดในประเทศอื่นๆ ซึ่งประเทศไทยคือเวที Miss Universe Thailand ต่อจากเวทีนางสาวไทยในอดีต และหากประเทศใดมีความประสงค์อยากจะจัดประกวดเป็นเจ้าภาพ Miss Universe ก็สามารถซื้อลิขสิทธิ์มาจัดที่ประเทศตนได้ แต่การจัดประกวด Miss Universe แต่ละครั้งนั้นต้องใช้เงินมหาศาล มากเป็นหลักร้อยล้านเลยทีเดียว ซึ่งประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดประกวดถึง สาม ครั้ง ล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ได้รับการชื่นชมจากแฟนนางงามทั่วโลก ว่าเป็นการจัดประกวด Miss Universe ที่ดีที่สุด ด้วยการเก็บตัวที่ยาวนานและหลากหลาย การใส่ใจในรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ดอกไม้ อุปกรณ์ และรูปแบบเวทีใหม่ ด้วยความอลังการ สำหรับผู้ชนะการประกวด Miss Universe จะได้รับมงกุฎมูลค่า ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเป็นมงกุฎนางงามที่แพงที่สุดในโลก จากบริษัทอัญมณีระดับโลกอย่างโมวาด และได้รับเงินเดือนเดือนละ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว เจ็ดแสน บาทตลอดปีเต็ม นอกจากนี้ยังได้รับสิทธิพิเศษจากสปอนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางและเสื้อผ้าหรู อพาร์ตเมนต์ใจกลางนิวยอร์ก พร้อมเบี้ยเลี้ยงชีพประจำวัน และสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย สำหรับมงกุฎ Miss Universe ได้รับการเปลี่ยนแปลงมากมาย ซึ่งจะขึ้นอยู่กับบริษัทใดอยากที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ เช่น มงกุฎมิกิโมโตะ ออกแบบโดยชาวญี่ปุ่น แรงบันดาลใจจากนกฟีนิกซ์ ที่แสดงให้เห็นถึงพลังอำนาจและความงดงาม รวมมูลค่าทั้งหมด จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ แปด ล้านบาท มงกุฎสันติภาพโดย Diamond Nexus สื่อถึงความต้องการขององค์กร Miss Universe ที่อยากให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อ เอช ไอ วี พร้อมยังเป็นการรณรงค์เพื่อป้องกันการติดต่อโรคนี้ด้วย มงกุฎตึกระฟ้าในนครนิวยอร์ก ได้รับการออกแบบโดยบริษัท Diamond International Corporation หรือ ดี ไอ ซี ที่คาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ เก้าจุดแปด ล้านบาท ตัวอย่างนางงามผู้ชนะ แคทริโอนา เกรย์ จากฟิลิปปินส์ในปี สองพันสิบแปด นาตาลี เกโบวา จากแคนาดาในปี สองพันห้า พรทิพย์นาคหิรัญกนก จากประเทศไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กาเบรียลา อิสเลย์ จากเวเนซุเอลา ในปี สองพันสิบสาม มิราเคิลชวนรู้ รู้หรือไม่ กัล กาดอต ผู้รับบท วันเดอร์วูแมน และนักแสดงโด่งดังในฮอลลีวูด เคยเป็นผู้เข้าประกวดตัวแทนจากอิสราเอล ปี สองพันสี่ ในเวที Miss Universe นี้ด้วย สอง Miss World หรือนางงามโลก โดยสหราชอาณาจักร Miss World เป็นการประกวดนางงามระดับนานาชาติ ก่อตั้งในสหราชอาณาจักรโดย เอริก มอร์ลีย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากที่เอริก มอร์ลีย์เสียชีวิตลง ในปี สองพัน ภรรยาจูเลีย มอร์ลีย์ได้ขึ้นมาเป็นประธานของการประกวด Miss World ในปัจจุบันแทน Miss World เป็นการประกวดนางงามที่มีผู้เข้าร่วมและถ่ายทอดออกอากาศมากที่สุด โดยมีตัวแทนเข้าประกวดประมาณ หนึ่งร้อย คน โดยปัจจุบันมีผู้ที่ได้ตำแหน่ง Miss World แล้วทั้งหมด หกสิบแปด คน โดยการประกวดนั้นจะมีรอบ Fast Track โดยผู้ที่ได้ตำแหน่ง Fast Track ในรอบต่างๆนั้น จะได้สิทธิ์เข้ารอบการประกวด Miss World ในปีนั้นทันที โดย Fast Track ที่ใช้ในการประกวด Miss World มีดังต่อไปนี้ Miss Talent Miss Top Model Beauty with a Purpose Miss Sport Miss People Choice นางงามจะเข้ารอบหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความชอบของคณะกรรมการ ซึ่งส่วนใหญ่คุณหญิงจูเลียจะเป็นคนตัดสินใจเอง และประกาศตำแหน่งรองอันดับสอง รองอันดับหนึ่ง และตำแหน่ง Miss World ในปีนั้น คุณหญิงจูเลียมอลลี่จะเป็นผู้ขึ้นมาประกาศผลด้วยตนเองเสมอ และเวทีไทยที่ได้รับลิขสิทธิ์จัดประกวด คือเวที Miss Thailand World สำหรับรางวัลและมงกุฎ ข้อมูลจาก Grand Pageant รวบรวมเงินรางวัลของการแข่งขัน Miss World ระบุว่า ผู้ชนะการแข่งขันจะได้รับมงกุฎอัญมณีสีน้ำเงิน มูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ ยี่สิบสอง ล้านบาท และเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ล้านห้าแสนบาท ซึ่งมงกุฎของ Miss World จะเป็นแบบเวียน คือถ้าผู้ดำรงตำแหน่งครบวาระ ก็ต้องมอบมงกุฎให้ผู้ชนะคนถัดไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังได้สิทธิพิเศษจากสปอนเซอร์ เช่น อพาร์ตเมนต์สุดหรูกลางนิวยอร์ก พร้อมแพ็กเกจเสื้อผ้า และผลิตภัณฑ์ความงามอีกมากมาย อีกทั้งยังต้องทำภารกิจเพื่อสังคมด้วย ตัวอย่างนางงามผู้ชนะ วาเนซ่า ปอนเซ่ จากเม็กซิโก ในปี สองพันสิบแปด มานูซี่ ซิลล่า จากอินเดีย ในปี สองพันสิบเจ็ด ปิยานกา โซปรา จากอินเดีย ในปี สองพัน สาม Miss International หรือนางงามนานาชาติ โดยประเทศญี่ปุ่น Miss International เป็นเวทีนางงาม และเป็นหนึ่งในแกรนด์สแลมของเวทีนางงาม โดยเริ่มจัดประกวดครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ที่ลองบีช สหรัฐอเมริกา และต่อมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ย้ายจากสหรัฐไปประกวดที่ญี่ปุ่น จนกระทั่งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ก็กลับไปที่ลองบีช สหรัฐอเมริกาอีกครั้ง และกลับมาจัดที่ญี่ปุ่นอีกครั้งจนถึงปัจจุบัน จุดประสงค์ของการประกวดนางงามนานาชาติก็คือ ส่งเสริมสันติภาพให้กับมนุษยชาติ องค์กร Miss International เป็นองค์กรในปัจจุบันที่เป็นเจ้าของและดำเนินการประกวด Miss International หรือนางงามนานาชาติ และ Miss International ของเจแปน หรือนางงามนานาชาติญี่ปุ่น สำนักงานใหญ่อยู่ที่โตเกียว โดยเจ้าขององค์กรคือ ไอ ซี เอ หรือ International Cultural Association ประธานกองประกวดคนปัจจุบันก็คือ อากิมิ ซิโมมาระ องค์การขายสิทธิทางโทรทัศน์ให้กับการประกวดในประเทศอื่นๆ ซึ่งประเทศไทยของเราเวทีที่ได้รับลิขสิทธิ์การจัดประกวด ก็สับเปลี่ยนไปมาหลายเวทีจาก Miss International Thailand ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางสาวไทย ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง และล่าสุด Miss Heritage Thailand ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับรางวัลของผู้ชนะ ผู้ชนะจะได้รับมอบมงกุฎมูลค่า เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาท ในส่วนของเงินรางวัล จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ล้านเก้าแสน บาท รวมไปถึงของรางวัลจากสปอนเซอร์อีก ตัวอย่างผู้ชนะ สิรีธร ลีอลามวัฒน์ เป็นคนแรกของประเทศไทยที่ได้มงกุฎจากเวทีนี้สดๆร้อนๆ เมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา และเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เธอก็ถูกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งควบปี สองพันยี่สิบ ไปด้วย เบอาโรส ซันติกาโอ ฟิลิปปินส์ ในปี สองพันสิบสาม เยมิ ปาโอลา บรากัส จากโคลัมเบีย ในปี สองพันสี่ สี่ Miss Grand International เป็นการประกวดนางงามนานาชาติที่จัดขึ้นโดยฝีมือคนไทย เพื่อรณรงค์หยุดการทำสงคราม จัดตั้งโดย ณวัฒน์ อิสระไกรศีล และมีเทเรซา ชัยวิสุทธิ์ เป็นรองประธาน ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นเวทีนางงามระดับนานาชาติใหม่ ซึ่งเวทีนี้ถึงแม้จะก่อตั้งได้ไม่นาน แต่ก็สามารถทำให้ได้รับความสนใจและความนิยมไปทั่วโลก สามารถจัดประกวดในต่างประเทศได้ เช่น ลาสเวกัส สหรัฐอเมริกา ในปี สองพันสิบหก เกาะฟูโกวุก เวียดนาม ในปี สองพันสิบเจ็ด ย่างกุ้ง พม่า ในปี สองพันสิบแปด การากัส เวเนซุเอลา ในปี สองพันสิบเก้า ประเทศที่จะส่งเข้าประกวดก็จำเป็นที่จะต้องซื้อลิขสิทธิ์การจัดประกวด เพื่อส่งตัวแทนเข้าร่วมการประกวด ซึ่งประเทศไทยไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนี้ เพราะคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล เป็นผู้จัดการประกวดเองอยู่แล้ว คือ Miss Grand Thailand รูปแบบเหมือนการประกวดนางงามในสหรัฐอเมริกาและเวเนซุเอลา โดยให้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดจัดประกวดมิสแกรนด์ขึ้น เพื่อหาสาวงามที่จะมาเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัด สำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Grand International จะได้ครองมงกุฎและเงินรางวัลมูลค่า สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนบาท และสิทธิในการครอบครองที่พักคอนโดมิเนียม ตลอดการปฏิบัติภารกิจ หนึ่ง ปี และพร้อมปฏิบัติภารกิจ Stop the War and Violence หรือยุติสงครามและความรุนแรง สำหรับมงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Grand International เปลี่ยนแปลง สาม ครั้งตลอดประวัติศาสตร์ เจ็ด ปี หนึ่ง คือ Miss Grand International Crown สำหรับปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบห้า เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสาม ถูกผลิตโดย God Diamond Golden Crown สำหรับปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบแปด โดยมงกุฎมีความเป็นทองสื่อถึงความรุ่งเรือง แต่โครงสร้างไม่ได้ทำจากทองคำแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจะอ่อนตัวและยุบง่าย ด้านในจึงทำจากทองเหลือง ด้านนอกเป็นทอง สิบแปด เค ประดับด้วยเพชรแท้ทั้งหมด เจ็ด ช่อ ช่อละ สาม กะรัต รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด กะรัต เม็ดใหญ่สุดเป็นพลอยสีขาว และมรกตแท้จากไทยและเมียนมา มีโลโก้ Lady Torch ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเวที Miss Grand International สาม Golden Crown รุ่นที่สอง สำหรับปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มงกุฎนี้ทำมาจากทองคำแท้ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของการประกวด Miss Grand International
โดยจอสเทค จากเวเนซุเอลา
เป็นผู้ออกแบบและทำมงกุฎ Miss Grand International ในปี สองพันสิบเก้า มูลค่ามงกุฎอยู่ที่ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบหก ล้านบาท ตัวอย่างนางงามผู้ชนะ มาริอา โมเซโลลา จากเปรู ในปี สองพันสิบเจ็ด อาริสกา ปรูตี เปอร์ติวี ในปี สองพันสิบหก จากอินโดนีเซีย เยนิลี ซาปาโร ในปี สองพันสิบสาม ห้า Miss Supranational Miss Supranational เป็นการประกวดนางงามเวทีการประกวดนางงาม หนึ่งในหกของเวทีการประกวดระดับแกรนด์สแลม โดยเริ่มจัดการประกวดครั้งแรกเมื่อปี สองพันเก้า ที่ประเทศโปแลนด์ โดยมีเจอราร์ด พราซุตกา เป็นประธานองค์การ Miss and Mister Supranational และเอนโทเนีย โพซิล จากประเทศไทย ผู้ชนะเลิศการประกวด Miss Supranational ในปี สองพันสิบเก้า เป็นผู้ดำรงตำแหน่ง Miss Supranational คนปัจจุบัน และเป็นคนไทยคนแรกที่ชนะการประกวดในเวทีนี้ สำหรับประเทศไทยก็ได้มี Miss Supranational Thailand จัดประกวดในประเทศและส่งตัวแทนเข้าประกวด ผู้ชนะการประกวดจะได้ครองมงกุฎมูลค่า สามแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าล้านแปดแสน บาท และได้รับรางวัล สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งล้านบาท ตัวอย่างผู้ชนะ บาเลเรีย บาสเกส จากปวยโตริโก ในปี สองพันสิบแปด เจนนี่ กิม จากเกาหลีใต้ในปี สองพันสิบเจ็ด สเตฟานีอา สเต็กแมน จากปารากวัย ในปี สองพันสิบห้า หก Miss Earth โดยฟิลิปปินส์ Miss Earth เป็นการประกวดนางงามระดับนานาชาติ เพื่อช่วยในการรณรงค์ความตระหนักต่อสิ่งแวดล้อม Miss Earth เป็นเวทีการประกวดของประเทศฟิลิปปินส์ ที่มีชื่อเสียงในเรื่องที่ให้รางวัลชนะเลิศกับประเทศตนเอง โดยจัดประกวดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันหนึ่ง จนถึงปัจจุบันทางกองประกวดได้ให้มงกุฎกับประเทศตนเองไปแล้วถึงสี่ครั้ง ได้แก่ ปี สองพันแปด สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า และ สองพันสิบเจ็ด Miss Earth ก่อตั้งโดย โลราย สคัต บริหารโดยองค์กร Miss Earth เป็นองค์การในปัจจุบันที่เป็นเจ้าของและดำเนินการประกวด Miss Earth และ Miss Philippines Earth สำนักงานใหญ่อยู่ที่มะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ โดยเจ้าขององค์การคือ Colossal Productions ประธานกองประกวดปัจจุบันคือ เรมอน มอนซอน องค์การขายสิทธิทางโทรทัศน์ให้กับการประกวดในประเทศอื่นๆ ในปี สองพันหก องค์การสิ่งแวดล้อมโลกได้เข้ามาเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการประกวด Miss Earth และผู้ชนะในปีนั้นก็จะต้องทำหน้าที่รณรงค์ให้ผู้คนทั่วโลกนั้นตระหนักถึงสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก การประกวด Miss Earth นั้นส่วนใหญ่จะจัดประกวดในประเทศฟิลิปปินส์ บางปีกองประกวดอาจจะพาสาวงามไปเก็บตัวหรือพาไปประกวดที่ประเทศอื่น ซึ่งจะไปประกวดที่ไหนนั้นจะขึ้นอยู่กับคำสั่งของกองประกวดในปีนั้นๆ ในการประกวด Miss Earth เมื่อมีการประกาศผลแล้ว จะมีชื่อตำแหน่งต่างๆ เช่น ชนะเลิศคือ Miss Earth รองชนะเลิศทั้งสามคนจะมีตำแหน่งว่า Miss Earth Air Miss Earth Water Miss Earth Fire ซึ่งจะมีตำแหน่งที่เท่ากัน สำหรับประเทศไทยได้มีการส่งตัวแทนจากเวทีต่างๆมากมายไปประกวด เช่น Miss Universe Thailand Miss Earth Thailand Miss Grand Thailand แต่ก็ยังไม่เคยได้รับตำแหน่ง สำหรับผู้ชนะการประกวดจะได้ครองมงกุฎมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ล้านเก้าแสนบาท และเงินรางวัล สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาท นอกจากมงกุฎที่ผู้ชนะและรองทั้งสามคนจะได้รับแล้ว ทั้งสี่คนยังจะได้ชุดเครื่องประดับเป็นของรางวัลอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งชุดเครื่องประดับพวกนี้ถูกสร้างและออกแบบโดยบริษัทโรโมนาเฮอร์ไฟ จำกัด ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากขยะ ราคาชุดเครื่องประดับของผู้ชนะจะประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ส่วนของรองทั้งสามคนนั้น ราคาจะประมาณ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งตัวเครื่องประดับนั้นจะออกแบบลวดลายตามตำแหน่งที่ได้รับ ตัวอย่างนางงามผู้ชนะ คาเรน อีบาสโก จากฟิลิปปินส์ในปี สองพันสิบเจ็ด เจมี่ เฮเรล จากฟิลิปปินส์ในปี สองพันสิบสี่ โอลกา อาลาบา จากเอกวาดอร์ในปี สองพันสิบเอ็ด โดยในส่วนรูปแบบการแข่งขันจะมีรูปแบบคล้ายๆกัน จึงมิได้ลงรายละเอียดในแต่ละเวที นั่นก็คือ รอบสัมภาษณ์ รอบคัดเลือก รอบชุดว่ายน้ำ ซึ่งเวที Miss World ไม่มี รอบชุดราตรี รอบตอบคำถาม และประกาศผู้ชนะนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับความรู้ของเวทีนางงาม หก เวที หวังว่าทุกคนจะเต็มอิ่มกันนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่อง Miracle ที วี ด้วยนะครับ